แซ่บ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 เท่าละนี่ ว้ายดอกไม้กำลังบานเด้อพี่น้อง บุ้ย สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ยายสิพาเฮ็ดของหวานเด้อเฮ็ดบัวลอยเด้อยายคั้นแป้งอยู่ สิพาปั้นลูกเด้อพี่น้องเด้ออยากกินของหวานแม่ นี่ส่วนผสมก็มีน้ำใบเตยเด้อพี่น้อง น้ำใบเตยแล้วก็หัวกะทิ ใส่ตอนคั้นแป้งนี่พี่น้อง มันสิได้มันมันสิได้แซ่บมันสิกลมกล่อมเด้อพี่น้องแซ่บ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 เลยล่ะ นี่มันสินัว แซ่บเวอร์เลยเด้อพี่น้อง ใส่กะทิข้นๆ ปั้นแป้งก่อนเด้อพี่น้อง มา มื้อนี้มากินของหวานน้ำยายวาดเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคน แซ่บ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  อยากกินของหวานหลายละพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้กินของหวานจักเที่ย กินแต่ข้าวปุ้น บัดนี้ก็สิซด ของหวานตัว มีแฮงยาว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  มาเด้อมาซอยยายวาดปั้นแป้งเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องยายปั้นแล้วละเด้อบัวลอยก็ได้ แป้งมันยายก็ร่อนออกแล้วเรียบร้อยสับเสร็จ วันนี้ยายสิไปต้มเด้อพี่น้อง มา มาต้มบัวลอยน้ำยายเด้อน้ำเดือดแล้วนี่เอาใส่จังซี่เนาะพี่น้อง รอให้มันแป้งสุกก่อนเนาะ แป้งสุกแล้วมันก็สิลอยขึ้นดอกพี่น้อง ยายค่อยๆคนก่อน นี่คนให้มันออกจากกันก่อนพี่น้อง อ้าวพักไว้ให้มันสุกก่อนมันสิฟูขึ้นดอกพี่น้อง กำลังฟูเลยเด้อพี่น้องเบิ่งแหน่สวยบ่ กำลังฟูขึ้นแล้ว โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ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 เท่าละนี่ ว้ายดอกไม้กำลังบานเด้อพี่น้อง อุ้ย สุดยอด โอ้ยมาเด้อมากินน้ำยายเด้อสุขุสุคน แซ่บๆเด้อนี่สดน้ำมีเมื่อยละล่ะนี่มีแห้งหลายเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องน้ำบักพร้าวเด้อนี่ น้ำบักพร้าวเด้อนี่ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป นี่ ความหวานความหยังกาวเลยพี่น้อง กาวเลย ซิมกาวเลยได้ยาย อืม ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปสับเสร็จแล้ว มาที่นี่ ยายก็จะตามด้วยเกลือป่น เกลือกันเด้อพี่น้อง นี่เนาะเกลือป่นนี่ พี่น้องน้ำบักพร้าวเด้นี่ ยายไปเดี๋ยวน้ำ ธรรมดาน้ำบักพร้าว เดี๋ยว เนี่ยใส่ใบเตยพร้อมเด้อพี่น้อง ใส่ใบเตยสิได้หอมหอมสิได้ส่วนกิน เนี่ย เฮ็ดนาแล้ว เฮ็ดบัวลอยสลองเฮ็ดนาแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้สิ่งที่ยายวัดรอคอยก็คือน้ำ ฝนบ่ตกจักเทื่อพี่น้อง ลมพัดวีวีอยู่ ทั้งได้กินทั้งได้ขายพร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบัวลอยก็ได้ ยายก็เฮ็ดไป ซุมื้อซุเว็น กินนำแหน่ขายนำแหน่ ยายก็ขายก่อนกินพุ่นละพี่น้อง คันขายบ่หมดยายจั่งสิกินเด้คันขายหมดยายก็ให้ผู้ซื้อเพิ่นกินก่อน อ้าวยายใส่กะทิลงไปเด้อพี่น้องนี่ นี่ยายก็ใส่กะทิลงไป บัดนี้ โอ้ยหอมห่วยหอมห่วยอยู่พี่น้องเอ้ย มาเด้อมากินนำยายเด้อสุขุสุคนเด้อแซ่บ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  หอมห่วยหอมห่วยหอมห่วยเด้อพี่น้องบัดนี้ อืม อืม เด้อพี่น้องบัดนี้กะทิเดือดแล้ว บัวลอยยายต้มไว้ยายจะใส่เด้อพี่น้องบัดนี้ เนี่ย เด้อพี่น้องเบิ่งเด้อโอ้ย อร่อยเวอร์โอ้ย ครับเลยพี่น้องเนี่ย สวยๆงามเลย เด้อพี่น้องอ่ากะทิขาวจานทานเลยบาดนี้
ยกลงเลยแม่
นี่ เด้อพี่น้อง มาเด้อมากินนำยายบาดนี้ แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย สวยเด้อพี่น้องยายตักแล้วแล้วเด้อ อันนี้ยายก็สิไปส่งลูกค้าเด้อพี่น้อง นี่ ยายพา อ้าว โอ้ยขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อยายพา สองถุงถุงละสิบบาทพี่น้อง <laughs> มามาไปขายน้ำยาย มาพี่น้องมา นี่เด้อพี่น้อง ยายไปขายเหลือซ้ำนี่ ข้าวเดียวหมดเลยพี่น้องมามากินน้ำยาย มีแห้งเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บมามากินน้ำยายเด้อ อืมอืม อืม อืมอร่อยมากแซ่บเวอร์เลยพี่น้อง แซ่บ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  อืม กระทั่งกระทำเมียเนาะพี่น้องเนาะคลิปสิมาพอกันไหมเนอะ ขันมากก็ให้กดไลค์ขันถือใจก็ให้กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุขคนยายวาดฝากในเด้อสวัสดีค่ะ